สวัสดีค่ะทุกท่าน ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ องค์พญานาค กี่องค์นะ
สามองค์
สามองค์ มีองค์ดำ
สามองค์
เขาเรียกว่าเป็นมีอะไรบ้างอะคะน้อย
องค์ดำ องค์ดำองค์นิน
องค์นิน
โอ้ กำลังถามพี่เขาว่าแต่ละองค์เนี่ยหลวงปู่
หลวงปู่
เออ คือคือคือหลวงปู่นิมิตมาเนี่ยเนี่ยออกแบบหลวงปู่ออกแบบเองนะ
หลวงปู่นิมิตขึ้นมาว่ามีพญานาคแบบนี้
เออ
เขาบอกเวลาหัวค่ำนี่จะแบบ
โอ้
โอ้โห
เออใช่มีแสงด้วยนะ สวยงามมาก
ใช่มีแสงด้วย
ท่านออกแบบไว้หมดครับ
โอ้โห
ออกแบบไว้หมด
ท่าน
ท่านเขียนแบบเขียนอะไรเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นท่านก็จะให้ช่างต่อยอด
สวยงาม เสียดายอ่ะ
อ๋อ
ใครที่ไม่ได้มานี่เสียดายมากๆเลยอ่ะ
ต่อยอดจากแบบที่ที่ท่าน ร่างไว้
โอ้เป็น
แล้วท่านก็จะมาควบคุมการก่อสร้างว่า
เป็นนิรมิต
ตรงไหนตรงไหนสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ต้องเพิ่มต้องปรับตรงไหนขึ้น
นิรมิตอะไร
โอ้โห มีองค์ดำแต่
แต่ว่าพอท่านเขียนแบบแล้ว หลังจากนั้นท่านก็ว่าอ้าวแล้วแต่ช่างจะต่อยอด
โอ้สวยจังเลยคิดถึงอาจารย์จังเลยอ่ะ
จะเป็นหงอนจะเป็น อะไรยังไงเพียงแต่ว่าท่านบอกว่า
สวยที่สุดเลยอ่ะ
ท่านต้องการให้ลักษณะการเลื้อยการ
แล้วเมื่อไหร่จะได้มีโอกาสมาอีกเนี่ย
อะไรไปอย่างเงี้ยแล้วจะแผ่พังพานออกมากน้อยขนาดไหน
เป็น
ท่านก็จะ
สถานที่ปฏิบัติธรรมที่
นี่มาครั้งนี้จูมากเลย
สวยที่สุดของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
แต่ไม่มีไม่มีบวงสรวงนะครับปีนี้
ใช่ไหมครับ